ตู ตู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  ตู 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 ตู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  ตูตูตู เอาละทุกคนวันนี้ก็มาอยู่ใน Minecraft ธรรมดา เกือบ Minecraft Pixelmon แล้วไงโอเคครับผมแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ใน Minecraft ธรรมดานะครับผมนะซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟเวอร์และเราก็กลับมาแล้วกันอีกนั่นเองนะครับผมนะแน่นอนว่าเราจะกลับมาทำแล้วนั่นเองนะครับนะในการอัดคลิปนะครับนะ เราที่แบบว่าไม่ได้ลงมาประมาณ1เดือนได้เลยนะครับผมในการอัดคลิปแต่เราก็ live stream ไปพลางๆนั่นเองนะครับผมนะโอเคก่อนอื่นเลยนะครับผมฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยละกันนะครับผมนะถ้าใครยังไม่ได้กดนะฝากกดด้วยโอเคครับผมมาก่อนอื่นเลยให้เราดาวน์โหลด Discord ก่อนนะครับผมนะเราต้องมี Discord หรือไม่ก็ไม่ต้องดาวน์โหลดก็ได้นะผมมันเข้าผ่านเว็บได้นั่นเองนะครับผมนะก่อนอื่นเลยเขาบอกว่าให้กด Verify นะครับผมนะกรุณาเปลี่ยนชื่อโดยการทับนิกด้วยนะครับผมหรือแก้ไข โปรไฟล์เซิร์ฟเวอร์ใน Discord ให้ตรงกับชื่อในเกมอ๋อเหรออ๋อโอเคได้เลยงั้นเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนก่อนนะทุกคนนะนี่เราต้องเปลี่ยนก่อน edit ใช่ไหมไม่ใช่เอ้าไม่ได้นี่นะ แล้วเราต้องเปลี่ยนแบบในนี้เหรอเราต้องเปลี่ยนตรงนี้เหรอโอ้ไม่จริงนะ งั้นเราก็ไปก่อนเลยแล้วกันนะ ต้องทับ nick ด้วยนะครับผมนะทับ nick แล้วก็ไปที่ verify ตรงนี้ complete กด เรียบร้อย ตรงนี้นะครับผมนะให้อ่านกฎนะครับผมนะมีกฎนู่นนี่นั่นนะครับผมนะเนี่ยโปรดอ่านคำอธิบายห้ามถามคำถามที่มีคำถามคำตอบใน ไหนวะเขาบอกว่าไงอันเนี้ยตรงนี้ตรงคือตรงไหนอะไม่เห็นมีเลยนะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมนะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันโอเคมากฎข้อตกลงนะครับผมนะตรงนี้คือกฎข้อตกลงของเซิร์ฟเวอร์นะครับผมทุกคนเท่าเทียมกันห้ามใช้โปรแกรมช่วยเล่นทุกชนิดห้ามใช้เอ็กเรย์อนุญาตใช้ได้เพียงฟูบิงนะครับผมนะโอ้โหฟูบิงนี่มันนานมากเลยนะ จำได้เลยว่ามันเป็นเซิร์ฟเวอร์หนึ่งอ่ะแต่อันนี้เขาสร้างเป็นตัวเกมมั้งไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช่เซิร์ฟเวอร์เดียวกันหรือเปล่านะแต่ถ้าจำไม่ผิดมันมีเซิร์ฟเวอร์ฟูบิงอ่ะผมเคยชอบเล่นอยู่มันเป็นเซิร์ฟเวอร์มินิเกมนะ โอเคแล้วก็อยู่อย่างสงบนะผมห้ามก่อกวนทีมงานห้ามฝัดแชทห้ามก่อกวนผู้เล่น หรือเกรียนนั่นเองนะผมห้ามทำวงจรหรือสิ่งที่ทำให้เซิร์ฟเวอร์หน่วงหรือดับนะครับผมเป็นผู้เล่นที่ดีห้ามใช้ประโยชน์จากบั๊กทุกชนิดหากพบเจอข้อผิดพลาดที่เกิดจากเซิร์ฟเวอร์โปรดแจ้งผู้ดูแลทันทีนะผมนะหากผู้เล่นทำผิด โปรดแจ้งแอดมินทันทีด้วยนะครับผมนะหากพบนะครับผมนะข้อจำกัดนะครับผมนะห้ามสร้างบ้านลอยฟ้า หากพบจะลบทิ้งทันที ห้ามใช้ auto click หรือ macro เพื่อ AFK Farm ห้ามใช้ทับ V ทับ God ใน PVP หรือตีบอสนะครับผมนั่นเองตามนั้นเลย โอเคเราก็กดตรงนี้ไปเลยนะผมนี่ แล้วพอมันขึ้นอย่างนี้เสร็จปุ๊บมันต้องเอาเดียวนะ เรากดเราเผลอไปใช้ชื่อ sometime ไปซะแล้วเอาใหม่แล้วกัน เราต้องไปที่ อ้าวเราต้องเปลี่ยนชื่อก่อนดีกว่าเอางั้นเดี๋ยวผมขอไปเปลี่ยนชื่อก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ โอเคเอาล่ะได้เวลาแล้วกด verify ไปเลยเรียบร้อย แล้วก็ที่สามารถที่จะเข้าเกมได้แล้วใช่ไหมโอเคมาเรามาเริ่มทำการเข้าเกมกันเลยดีกว่านะ โดยการที่เราจะต้องไปที่Minecraft ของเรา โอเค ตัด โอเค เรียบร้อย โอ้ ในที่สุดเราก็เข้ามาได้แล้ว Process ไปเลย process ไป โอ้เราต้องทับ REG ด้วยนะ โอเค งั้นเดี๋ยวแอบใส่รหัสไปก่อนเลยแล้วกัน ไม่ได้ ไม่ได้ เดี๋ยวมีคนแอบดู เรียบร้อย ไป ลุย นี่ก็คือเซิร์ฟเวอร์ TzNetwork นะครับผมนะ โอ้ ตรงนี้คือ Play ใช่ไหมเดี๋ยวขอบอกไว้ก่อนนะผมนะว่าเซิร์ฟเวอร์นี้รองรับของ Bedrock ด้วยนั่นเองนะครับผมนะ นะครับผม แล้วก็เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมเล่นได้ตั้งแต่เวอร์ชัน1.17 1.17 ขึ้นไปเลยนะผมนะ ไปจน 1.18 เลยนะครับผม เพราะว่าตอนนี้พี่ก็ใช้ เวอร์ชันของ 1.18.1 อยู่นั่นเองนะครับผมนะ ตอนนี้นะครับผมเราใช้ 1.18.1 ในการเล่น โอเค มาดูกันซิว่าเลือกเซิร์ฟเวอร์มีเซิร์ฟเวอร์ Survival อย่างเดียวเลยนะครับผมแปลลุย เรียบร้อยเราเข้าเซิร์ฟมาแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็น main menu นะครับผมนะ มี skill ด้วย แสดงว่ามันเป็นเซิร์ฟ MMO อะไรประมาณนั้นใช่ไหม ใช่แน่ๆเลย MMO RPG อะไรประมาณนี้นะครับผมนะ เพราะว่ามันมีแบบตีบอสด้วยนี่ใช่ไหม ถ้าเราจำไม่ผิดเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เราดูไปนะครับผมนะ โอ้ นี่คือจุดเริ่มต้นของเรานะครับผม mailbox มีด้วยนะครับผมนะ โอเค และหลังจากนั้นตรงนี้ก็เป็นรวมวาร์ปเลยนะครับผมนะคำสั่งต่างๆของวาร์ปผู้เล่นอะไรอันนี้คืออะไร เปิดเมนูรวมวาร์ปของผู้เล่นไหนโอ้โหโอเค เราค่อยมาดูกันแล้วกันตรงนี้เนาะ ตรงนี้ อ๋อตรงนี้คือ ไอพวกแบบว่า เอาเป็นว่ามันเป็น คำสั่งของเรานะครับผมนะ นี่ก็จะมี set warp ด้วยนะครับผมนะ แล้วก็ลบวาร์ปได้วาร์ปไปที่ต่างๆของผู้เล่น เปิดเมนูรวมวาร์ปของผู้เล่นนะครับผมนะ แล้วก็มีนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยนะผมลองเข้ามาดูแล้วกันนะผมนะ มีแสดงวาร์ปของคุณด้วยนั่นเองนะผมว่าเราเซตเอาไว้ที่ไหนบ้างอะไรยังไงนะผมนะ โอเคมาดูตรงนี้ก่อนเลยตลาดซื้อขายของผู้เล่นไหน ขอดูซิโอ้ หุย คลาสสิกโอ้มีตลาดโลกด้วยนะทุกคนนะมีตลาดโลกด้วย โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดโลกก็ทับ AH นั่นเองนะผมนะ โอ้ตรงนี้ เดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่า จริงปะเนี่ยโอ้ อุ้ย มีแบบนี้ด้วยเหรอ โอ้ my god โอ้เอาแสดงว่าเขาเป็นแบบว่าเช่าแผงนะทุกคนนะเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นแผงเลยนะนี่นี่โอ้ โอ้คอมมูดีนะเนี่ยแบบว่าสามารถทัก Discord ได้เลยนะถ้าสนใจติดต่อ God Dis หรือถ้าเห็นออนอะไรประมาณนี้นะครับผมนะก็สามารถแบบบอกได้เลยว่าก็จิขอซื้อของหน่อยอะไรประมาณนั้นนะครับผมนะเนี่ย Fortune อะไรอย่างนี้นะครับผมนะก็อยากซื้อก็ทักเขาไปได้เลยนะครับผมนะโอ้ตลาดขายของของผู้เล่น อันนี้ก็ซื้อของได้นะผมนะแบบซื้อเอาไปปลูกอะไรอย่างนี้นะครับผมโอ้เยี่ยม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  ดีว่ะดีว่ะโอ้โห นี่ครับผมนะก็วิธีการขายก็ตามนี้เลยแล้วก็วิธีการไม่วิธีการซื้อตั้งร้านซื้ออันนี้คือตั้งร้านให้คนที่แบบอ่ะสมมติว่าเป็นเราอย่างเงี้ยกดไปปุ๊บเราก็จะได้ stone มาแล้วก็เสียเงิน25 บาทนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นร้านตั้งร้านขายนั่นเองแบบเรารับซื้ออะไรอย่างงี้ อย่างอันนี้นะผมนะมันเป็น stone ก็รับซื้อ stone 64 อันได้25 บาทก็เอามาขายปุ๊บเราก็จะได้ตังค์มานั่นเองนะผมนะตามนั้นเลยโอเคหรือไม่ก็อีกอย่างหนึ่งก็ AH ครับผมนะทับ AH ง่ายดีเนาะนั่นแหละครับโอเคต่อไปนะผมนะก็จะหากไม่อยากให้ใครวาร์ปมาหาเราก็ทับ TP token เรียบร้อยแล้วก็จะปิด TP เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะตรงนี้คือ Survival Pass อ๋อแบบว่าเป็นไอ้นี่ใช่ไหมแบบBattle Pass อะไรอย่างงี้เหมือน RV เหมือนอะไรนู่นนี่นั่นนะครับผมนะนี่เห็นไหม มันก็น่าจะได้ของด้วยนะครับผมนะ ทับ BP RW เหรอได้เลยทับ BP RW โอ้ สำหรับสายฟรีดูได้เงิน520มานา500โอ้โห อ๋อชิ้นส่วนเนี่ยผมชิ้นส่วนของสายฟรีนะผมนะมีรอเอากุญแจสุ่มมาใส่อ๋ออันนี้ก็จะเป็นแบบว่า ที่ขุดสำหรับสายฟรีนะผมนะมีดาบสายฟรีด้วยนะผมสายฟรีก็เล่นได้นะผมนะเซิร์ฟเวอร์นี้ตรงนี้อย่าบอกนะว่าโอ้โห ตรงนี้มีขยะให้ทิ้งด้วยว่ะโอ้ my god ไม่เคยได้แบบว่าเจออะไรแบบนี้มานานแล้วนะเป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกสุดยอดเลยว่ะรู้สึกว่าเซิร์ฟเวอร์นี้จะเป็นซีซั่น2ด้วยนะครับผมนะโอเคตรงนี้ก็จะเป็นโอ้ protect ฟรีเหรอ โอ้รับได้ทุก1อาทิตย์เหรอเฮ้ยถามจริงโอ้โหถ้าเรายิ่งเล่นนานเราก็ยิ่งแบบว่ามีบ้านที่ใหญ่ขึ้นนะเนี่ยโอ้ โอเคมาถึงก็จะได้ของเหล็กก่อนเลยนะผมนะแล้วก็ ขนมปังมีไม้แจกนะผมนะแล้วก็ มี Discord มีนู่นนี่นั่นกลุ่มนะผมแล้วก็บวก mana 100ไหนวะอ๋ออันนี้คือบวก mana แล้วใช่ไหม รู้สึกว่าจะสามารถปิด scoreboard ได้ด้วยทับ SP นะผมโอ้โหดีมากเลยแล้วก็ทับ R อะไรนะเมื่อกี้ เอาใหม่เอาใหม่RP โอเคทับ RP ก่อน ดาวน์โหลด Resource Pack ของเขานะครับผมนะ ของเซิร์ฟเวอร์นะครับผมResource Pack เป็นยังไงเอาอ๋อ Resource Pack ตัวภาษาไทยนะครับผมแล้วก็ปิดไปซะ เออ หายไปซะดี เพราะว่าเราไม่ชอบเลยมันเกะกะดีมากที่แบบว่ามันสามารถปิดได้อ่ะ โคตรดี ดีเยี่ยมเลย โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นเลือกอาชีพนะครับผมนะจำกัดคนละ1อาชีพเท่านั้นก็ แนะนำว่าให้เลือกดีๆแล้วกันเนาะเพราะว่าเราก็แบบ อยากเล่นสายไหนเราก็เลือกอันนั้นนะผมนะ ซึ่งเราก็แน่นอนอยู่แล้วว่า สายไหนดี ก็น่าจะขุดเหมืองนะผมนะ เพราะว่าเราก็น่าจะขุดเยอะอยู่เหมือนกันนะ หรือว่าเราจะสายฟาร์มไหม สายฟาร์มแล้วกันนะโอเคเอาไม่มีเงินนะครับผมนะค่าสมัคร 2,500 เราต้องมีเงินก่อนนะผมนะโอเค ก่อนที่เราจะ ทำการที่จะ ทำการที่ จะเลือกอาชีพเราต้องมีเงินก่อนด้วยนะครับผมนะโอเคตามนั้นเลยตรงนี้คืออะไรอ่ะ กาชาบล็อกโอ้ มีสุ่มโอ้ฟรี ได้กุญแจฟรีทุกวันนะผมนะ extra แล้วก็กาชานี่15 point นะผมนะเปิดเลยแล้วกันขอของดีๆหน่อยแล้วกันนะขอเพชรไป เพชรไปโอ้โหขนมปัง โอ้โห ขนมปังแลกเกลือไหนขอดูหน่อยโอ้แลกเกลือได้ ว้าวเอามาแลกเกลือได้ด้วยนะผมนะโอเคตามนั้นเลยไปเราไปเดินกันดูต่อดีกว่านะตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บ ที่ทิ้งขยะเนาะเราจะได้ไม่ต้องมานั่งคลิกขวาทิ้งไปช่างซ่อมอุปกรณ์ตรงนี้ก็สามารถที่จะซ่อมได้นะผมนะ เราสามารถที่จะมาซ่อมได้ราคาทั้งตัวก็ 1,500 แล้วก็ลบมานาด้วยนั่นเองนะผมนะตามนั้นเลยนะผมอันนี้ผมก็มองไม่ค่อยเห็นเหมือนกันตรงนี้เป็นตู้ธนาคารซึ่งเราไม่มีตังค์เลยสักบาทหนึ่ง แล้วมันจะได้ไอ้นี่ปะ ได้อ๋อถ้าตายนะผมเราจะเสียเงิน 30% ของเงินทั้งหมดถ้าเรามี1ล้านอย่างเงี้ย1ล้านก็หายไปเลย 300,000 นะผมนะก็ตามนั้นเลยนะผมอันนี้คือโปรโมชั่นประจำเดือนนะผมเติมครบ 1,000 บาทเราก็จะได้ดาบสุดเทพนะครับผมนะตามนั้นเลยนะผมนี่เห็นไหมได้ดาบโปรโมชั่นนะผมตรงนี้ก็เป็นโซนปลากัวมหาสนุกฮะ เหยียบบล็อกเพื่อเล่นอ๋อเหยียบบล็อกตรงนี้เพื่อเล่นเหรอแล้วได้อะไรอ่ะโอ้ อะไรอ่ะ โอ้อย่าบอกนะว่า อ๋อ1วันต่อ1ครั้งนะครับผมนะ เราเอาโอ้เอาไปอย่างนี้เหรอโอ้ดีดีดีเอ้ยเอาว่ะ โอ้ แสดงว่ามันต้องมีเยอะมากแน่ๆเลยนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ block selector อย่างนี้นี่เอง โอเคอ่ะ อุ้ยตกใจหมดเลย เอ้านั่งไง อ๋อนี่ อ๋อ โอเค เราต้องรีบไปนะทุกคนนะ ไม่งั้นเราอาจจะร่วงก่อนนะทุกคนนะ เราต้องรีบกระโดดนะทุกคน ไม่งั้นเราอาจจะร่วงก่อนนะทุกคนนะ โอเค ไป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  ลุยลุยลุยต้องรีบกระโดดก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะตายก่อนนะ อันนี้เราก็ไม่ได้มาเล่นกระโดดนานด้วยสิ ถ้าเราตกก่อนเรา นี่เย้ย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 เกือบไป เกือบไป ฮึบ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 รู้สึกว่า น่าจะใกล้ได้คะแนนแล้วนะทุกคนนะฮึบ อ่ะโอเค คุณกระโดดไป กระโดดเก้าเอา อ๋อเนี่ยเหรอ อ๋อถ้าเราได้50แต้มเราก็จะได้ไอ้นี่มา5อันนะทุกคนนะไหนๆเดี๋ยวขอไปดูหน่อยดีกว่าว่าเรา เป็นยังไงบ้างเดี๋ยว เราแลกอะไรได้บ้างอ่ะ นี่เหรออ๋อ แลกชุดปลากัวได้อู้ของดีเพิ่มความเร็วเพิ่มกระโดดแล้วก็ลดเพิ่ม cooldown แล้วก็ระยะเวลาด้วยนะถ้ากด shift คลิกขวานะผมมันจะเป็นการใช้ skill นั่นเองนะผมนะตามนั้นเลยนะผมก็ต่อไปก็เดินกันต่อไปโซน donate และล่าค่าหัวฮะ เราสามารถล่าค่าหัวได้ด้วยเหรอ จ้างล่าค่าผู้เล่นโอ้โห ฮะ8 บาท85 178โอ้ยคนนี้ตั้ง 2,200 เนี่ยโอ้4,000 4,800ก็มี โอ้ คนนี้น่าจะ เยอะที่สุดแล้วนะ คนนี้น่าจะเยอะที่สุดแล้วถ้าใครฆ่าได้โอ้เดี๋ยวหุ้ยคนนี้เยอะกว่า 64,000 เลยนะ โอ้ มีคนฆ่าหัว 64,000 แสดงว่ามันทำชั่วมากแน่เลยตรงนี้ก็จะมีระบบ Merry ด้วยนะครับผมนะแล้วก็ให้ของขวัญได้ด้วยนะครับผมนะโดยการที่แบบว่าทับ Merry Gift โดยการที่ต้องถือของด้วยนะครับผมนะแล้วก็ teleport ไปหาคู่รักของคุณได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ สร้างบ้านใช่ไหม teleport ไปยังบ้านคู่รักของคุณนั่นเองนะครับผมนะตามนั้นเลยตรงนี้ก็จะเป็น item เติม donate นั่นเองนะผมก็จะเป็นแบบพวกอุปกรณ์ทั้งหลายแหล่ดูดินะครับผมก็ตามนี้เลยซึ่งอันนี้ก็400นะครับผมนะเพราะว่ามันชิ้นละ10 บาท ใช่ไหม ไอเทมชิ้นนี้มูลค่า10 บาท14 14เดี๋ยวนะ ถ้า40 400ครับผมนะตามนั้นเลยนะครับผมแล้วก็มีดงมีดาบมีชุดเกราะแล้วก็อาจจะอัปเดตมาเรื่อยๆนะครับผมนะตอนนี้เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรนั่นเองนะครับผมนะโอเคตามนั้นเลยเดี๋ยวอ๋อแอปเปิลนี่เก็บไม่ได้ใช่ไหมโอเค ไปกันต่อดีกว่านะผมมันยังมีทางให้เดินอีกไหนไหนขอดูซิตรงนี้คืออะไรอ๋อโซน warp ต่างๆนะผมโซน warp ต่างๆเหยียบพรมแดงเพื่อ warp ไปโอเคเข้าใจแล้ว ถ้าเราเหยียบตรงพรมสีแดงตรงนี้มันจะ warp ไปใช่ไหมโซน port อันนี้น่าจะเป็นhome zone นะครับผมนะแล้วก็ตรงนี้เป็น kill mob kill zombie PVP ตรงนี้ไม่มีโอเคตรงนี้ก็จะเป็นโซนฟาร์มเหรอThe End โอ้มี The End ด้วยว้าว มี The End ด้วย home zone 2 home zone 1โอเค ไหนขอไปดูโซน port ก่อนเลยแล้วกันนะ โซน port คืออะไรวะ นั่นดิ ลองไปปึ๊บ อ๋อ home zone จริงด้วยครับผมนะก็สามารถที่จะทับ port auto ได้เลยนี่แน่เรียบร้อยโอ้โห ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านของเราเลยทีเดียวนะครับผมนะ แล้วเวลา วิธีการกลับก็ทับ port TP ป่ะ ทับ port home เหรอ ทับ port home โอเคตามนี้นะผมนะตรงนี้ก็จะเป็นสร้างบ้านได้เลยตามสบายของเราเราอยากจะสร้างอะไรก็สร้างได้เลยนะครับผมนะโอเคทับ spawn กันก่อนเลยดีกว่าเดี๋ยวขอไปดูแบบว่าเดี๋ยวตรงนี้ ไหนไม่ดู warp ผู้เล่นนะผมนะ warp ของผู้เล่น อันนี้ก็จะเป็น warp spawn shop อะไรเนี่ยโอ้มีร้านโอ้โหเดี๋ยวนะเจ้าของร้านนี่เติ้ลคุงทั้งนั้นเลยเว้ยโอ้โห ฮะมีขายบ้านเหรอใช่ไหม ขายบ้านเหรอ house house เดี๋ยวนะ house ม้าหรือบ้านปะ จำไม่ได้ <laughs> จำไม่ได้เหมือนกันนะจำไม่ได้เหมือนกันโอเคก็ตามนั้นนะผมนะโอเคเดี๋ยวเราขอไป warp ก่อนเลยแล้วกันนะเดี๋ยวนะเราสามารถทับ warp ได้ปะเอาไม่ได้โอเคเราต้องเดินไปตรงนู้นนะแล้วก็ไปเหยียบแผ่นเอานะครับผมนะแล้วเราก็สามารถจะไป warp ต่างๆได้เลยไหนขอไปดู kill mob หน่อยสิม็อบนี่คือยังไงอ๋อเราสามารถที่จะ ลงไปแล้วก็ฆ่าพวกนี้ได้เลยเหรอ โอ้โอเค ลงไปแล้วก็ฆ่าพวกนี้ได้เลยซึ่งไอ้พวกนี้ผมคิดว่าน่าจะเอาไปขายได้นะผมว่าน่าจะเอาไปขายได้นะผมว่า ไอ้พวกเนื้อพวกเนี้ยไอ้พวกเนื้อพวกอะไรพวกเนี้ยน่าจะเอาไปขายได้นะทุกคนนะโอเคก็ทับ spawn กันต่อไปทับ spawn ก่อน แล้วไม่มีแบบว่าตลาดแบบว่าร้านรับซื้ออะไรอย่างนี้หน่อยเหรอฮะ หรือว่าเราเลยเอ้ยอะไรตรงนี้ อะไรอะคำสั่งพื้นฐานอ๋อตรงนี้เป็นคำสั่งพื้นฐานนะผมนะสามารถมาดูกันได้นะครับผมนะ ตามนั้นเลยคำสั่งปาร์ตี้ก็มีนะครับผมนะช่องทางการติดต่อแอดมินโซน quest ต่างๆโอ้โห มีโซน quest ด้วยนี่หว่าไหนขอไปดูหน่อยซิโซน quest เป็นยังไง โอ้นี่ไงแก้ของ bug อ๋อ เราสามารถที่จะโอ้นี่ไงเราสามารถทำ quest ได้นะผมนะโดยการที่เราทำ quest ได้ Diamond Pickaxe โห efficiency นี่มันเท่าไหร่วะเนี่ยVIII ใช่ไหมน่าจะใช่นะทุกคนนะเพราะว่ามันเป็นตัวเหมือนมันติดกันยังไงไม่รู้เลยว่ะน่าจะใช่แหละน่าจะ VII นะครับผมนะ VI 3 ตัวนั่นเองนะผมนะก็เป็นแบบพวก ที่ขุดพวกนี้นี่นั่นนะครับผมน่าจะมีดาบด้วยละมั้งผมคิดว่านะอะไรเนี่ยตรงนี้ข้อควรปฏิบัติในการในเซิร์ฟเวอร์อ๋ออันนี้เราเคยอ่านไปแล้วใน Discord เนาะก็ถ้าใครอยากอ่านเพิ่มเติมก็สามารถมาอ่านในนี้ได้นะครับผมนะโอเคต่อไปก็โซน top อ๋อโซน top แบบว่า ผู้นำนะครับผมนะ top money มีอยู่ 73,000 ผู้เล่นออนไลน์อยู่ 6 วันกับอีก 18 ชั่วโมง แล้วก็ตรงนี้ก็ top parkour อยู่ที่12 121นะครับผมนะโหเราเกือบที่จะแบบว่าเข้ามาเลยนะเนี่ย61เนี่ยเกือบแล้วนะ เกือบไปเลยนะโอ้โหบอกเลยถ้าเราแบบไม่พลาดกระโดดพลาดไปนะเรียบร้อยเราขึ้นแน่นอน บอกเลยว่าเราขึ้นแน่แต่ก็นะวันหนึ่งเราสามารถเล่นได้แค่ครั้งเดียวนะครับผมนะตามนั้นเลยนะครับผมโอเคตรงนี้ก็จะเป็นร้านขาย protect นะครับผมนะซึ่งเราสามารถมาซื้อ protect ได้แล้วก็70คูณ70ขึ้นไปต้องเติมนะผมนะแต่50คูณ50ก็เหลือแหละแล้วจริงๆนะผมนะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นยศต่างๆเลยนะผมมี Elite Plus นะผมแล้วก็ Premium Extra ซู อ่านว่าไงวะ <laughs> Superior เหรอ ก็ประมาณนั้นแล้วกันแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่รู้ rank custom นะผม300สามารถเปลี่ยนชื่อยศได้โอ้ ความพิเศษเท่าเดิมโอเคเข้าใจแล้ว อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะอะไรวะ อันนี้คืออะไรไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนนะแต่คือเราไม่สามารถอ่านได้เพราะมันยาวเกินไป <laughs> มันยาวเกินไปโอเคอันนี้คือร้านค้าอ๋อ ร้านขายของนั่นเองที่เราตามหามาอย่างเนิ่นนานไหนขอดูซิแคคตัส ขายได้เหรอ ขายได้กองละ5 บาทโอ้เอาเรื่องนะ โอ้เนี่ยโอ้โหแครอทเนี่ยคุ้มๆเลย ว้าวแครอทนี่คุ้มๆเลยนะ อันนี้โอ้โห300,000เลยเหรอโอ้โหแสดงว่ามันไม่สามารถ craft ได้นะทุกคนนะซื้อได้อย่างเดียวผมคิดว่า ไม่งั้นเขาคงไม่เอามาขายหรอกชัวร์ 100% นะครับผมก็เซิร์ฟเวอร์นี้ก็จะมีประมาณนี้นะผมนะก็ลองเข้ามาเล่นกันดูนะครับผมเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่คลาสสิกมากๆบอกเลยกับการที่แบบว่าเราต้องมานั่งเปิดร้านขายกล่องอย่างเงี้ย มันสุดยอดเลยนะมันเป็นแบบสุดยอดมากอ๋อตรงนี้เป็น Nether ด้วยเนี่ยโอ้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 เจ็บเจ็บ โอเคก็ประมาณนี้นะผมสำหรับเซิร์ฟเวอร์ TzNetwork นะผมนะก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ซีซั่น2แล้วนั่นเองนะผมนะเขาเปิดมา2ซีซั่นแล้วนั่นเองนะผมโอเคเอาละกัน EP หน้าครับผม EP นี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมถ้าใครอยากจะให้มาเล่นอีกก็ กดไลค์กดแชร์นะผมนะกดติดตามแล้วกดกระดิ่งเอาไว้นะผมเผื่อผมมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะผมนะหรือไม่ก็แบบว่าอาจจะมา live stream เล่นเซิร์ฟเวอร์นี้สร้างฟาร์มนู่นนี่นั่นนะผมนะก็อย่าลืมนะครับผมที่จะกดไลค์ให้กันนะครับผมนะฝากกดแชร์ด้วยนะครับผมไม่ว่าจะ Facebook หรือ YouTube หรืออะไรก็ตามนะผมฝากกดแชร์ด้วยแล้วกันนะผมนะโอเคไว้เจอกัน EP หน้าแล้วครับผม EP นี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจ้า